ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กา มากราบครูบาอาจารย์ค่ะอยู่วัดท่าไข่เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเบิ่งพญานาคใหญ่ของปู่แอ่เนาะค่ะหรือว่า หลวงปู่เพิ่นอยู่วัดท่าไข่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเบิ่งจากของหลวงปู่แล้วกับของแอดเนาะค่ะคือจังเป็นลูกเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้งบประมาณ5ล้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะของอาจารย์แอ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะหรือว่าปู่แอ่ค่ะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้ได้ข่าวว่าครูบาอาจารย์บ่สบายเนาะค่ะก็เลยเข้ามากราบมาไหว้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะสร้างสวัสดีค่ะ โอ้ยคือจะมาฝีมืองามแท้ค่ะ ค่ะแต่ปั้นพญานาคมาจักปีแล้วค่ะเนี่ยอยู่ในสายนี่ค่ะ
หลายปีแล้วค่ะ
โอ้หลายปีแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดอยากปั้นองค์ปู่งามๆจังซี่ก็ติดต่อทางสร้างเพิ่นได้เด้อนี่ค่ะ ค่ะสร้างหยังค่ะชื่อ
ช่างนวลค่ะ
ช่างนวลเนาะ โอ้แสดงว่าเพิ่นรับตั้งแต่งาน ใหญ่ๆงานน้อยๆรับบ่ค่ะนี่
รับเบิดค่ะ
รับหมดเนาะ โอ้ค่ะฝีมือเพิ่นดีค่ะพี่น้องค่ะ งามเด้อเกล็ดผิวเลยเด้อนี่พี่น้อง เริ่มได้โดนปานใดแล้วค่ะปั้นองค์นี่ค่ะ
โดนแล้วค่ะ
โดนแล้วบ่ค่ะ
ค่ะ
งบประมาณ5ล้านนี่ใช้เวลาโดนปานใดค่ะสมมุติว่าเฮาคร่าวๆนี่ค่ะเอาบ่เป๊ะปานใดก็ได้ค่ะ ถ้าองค์ใหญ่ปานนี้จังซี่นะคะใช้เวลาโดนปานใดเป็นปีบ่ค่ะ
ก็เกือบพุ่นละค่ะ
เกือบปีเนาะ
ค่ะ
โอ้บ่ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่าง มันกำลังขมักเขม้นในการปั้น ฮ้องว่าจั่งใดก็เนาะฮ้องว่าจั่งใดคือขี้หลังฮ้องว่าจั่งใดคุณพี่ อันนี้ เอิ้นหยังค่ะเอิ้นที่มันถูกศัพท์ที่ถูก
แต่ว่า
<laughs> สร้างก็
ก็จะขีบหลังเพิ่น
คีบหลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอิ้นแต่คีบหลังเนี่ยเลยเนาะค่ะ องค์ใหญ่แฮงพี่น้องค่ะสมงบประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ5ล้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อทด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 เนาะถือเลขรางวัลที่1นี่คันมันปั้นปู่นี่เกือบเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้อง เอาสาธุสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปฟังจากปากปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าที่มาที่ไปเฮ็ดใดเขาได้ปั้นองค์ใหญ่ปานนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งบประมาณหลายปานนี้แสดงว่าบารมีบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะค่อยสิได้สร้างได้ใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ งบประมาณ5ล้านนี่ถือว่า โอ้บ่ธรรมดาพี่น้องเดี๋ยวแอดสิพาไปฟังจากปากปู่ พร้อมๆกันเลยค่ะ บอกว่าปู่บ่สบาย
ไม่ใช่
พระอาจารย์ที่ไปกับปู่ไหม ที่ว่านัดกันว่าสิขึ้นไปทำมาจอกมื้อนั้นนะ
แต่มือมากเลยโผล่ทานอันนึงเขาเลยก็บ่ได้ไปเลี้ยวเลี้ยวผมก็เลี้ยวปีใหม่ผ่านไปยังไป
อ๋อ อ๋อค่ะ นี่สะดวกตอนไหนก็ค่อยโทรบอกก็ได้ค่ะ
เพราะว่ามัน
ถ้าปู่ว่างตอนไหน
ประมาณ บ่มีประมาณหรอกประมาณไปเรื่อยๆบ่มี
ประมาณไปเรื่อยๆ
ให้มันแล้วไปเลย
ให้มันแล้วไปกันเด้อ
ให้เราอยู่บ้านไทยเสรีแต่เก่า
ถามแล้วอยู่ว่าอยู่แล้วอยู่คำม่วงมันก็เลยไปคนละทางก็เลยสิบ่ได้ไป ว่าพระอาจารย์องค์อีกองค์นึงอะไหมคะ
แต่แง่นะ
อ่า
เราไปประจำอยู่บ้านไทยเสรีอยู่บ้านม่วงแต่อยู่คนโทษมาหน่อยนึงบ่ไกลปานใด
ค่ะ
อันนี้ไผท่าน
โอ้อันนี้ทีมงานนำกันนะคะ
บ่ได้ยินเสียงคันนี้เสียงผมฮู้จักว่า
ไม่เนาะ
ไปมื้อนั้น
เออค่ะ
เอ้ยมื้อนั้นไปเล่นน้ำนอนอยู่เอ้ยเฮ็ดให้ก็เจ้าก็เบิ่งอยู่เนาะ
อืม ค่ะ
เพิ่นให้พวกปั่นจับว่างมันบ่กลับคนเหนียว
อ๋อ อืม
ลูกหลานมัน อยู่มืดแล้วแต่บุญเด้อวะ มาแค่นี้เนาะอีดมาแค่นั้นก็ตึกเข้ามาแค่นี้กันว่านอนได้เลยโอ้ไผเบิ่งก็เล็กน้อยเบิ่งก็ยังฮู้จักว่ามัน
ค่ะ
เป็นหยัง
อืม
เอ้ย เป็นมาพากัน
6191อันบ่
เฮ้ย อันใดที่ผมไปงวดยาอย่างเด้
จ้ะเทศขันน้ำมนต์
นั่นแหละยังอยู่หั่นบ่
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่หั่นบ่ได้เฮ็ดคือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เดี๋ยว 7 8มื้อ ประมาณ8มื้อได้ฝันหยังบ่8มื้อนะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวที่วันที่ ประมาณ วันที่3ที่4ประมาณนี้แหละคือพ่อบ่ ประมาณในวันที่5มาหาวันนี้แหละ
อืม
ได้ฝันหยังบ่ ประมาณนี้แหละ
ก็ฝันแต่พุ่นล่ะแต่
คือ
ลืมและปู่จ้ะ
หามื้อนี้ออกไปเล่นน้ำอยู่มื้อนั้น
อืม มันบ่ค่ะ
ไปเบิ่งอยู่
อืม
ประมาณนี้แหละ6 ที่ 12 ประมาณที่5 6 ที่ 7ประมาณนี้แหละ
ก็มีแต่ฝันแต่งวดที่แล้วที่เขาเจ้าเอาหอยไปให้สองกระตาเท่านั้นที่ฝัน
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวย่างไปเบิ่งน้ำอยู่ 7-8 มื้อผมก็ไปเบิ่งเทื่อนึงคันเที่ว่าสิไปวันพระวันก่อนวันพระเรียกว่าหลังวันพระ
แต่ว่าภาคนี้
ที่ว่า 14 15
งูเขียวเข้าไปดูเด้ปู่ ภาคนี้งูเขียวเข้าไปดู
ผมลืมบอก
แม่นบ่
ลืมบอกยายอยู่ว่ามันเป็นว่าอย่างยายไปเดี๋ยวเพิ่นมาเล่นน้ำปู อยู่อย่างกัน
ค่ะ
ประมาณนี้ ที่แล้วนั่งที่ก็แกเข้าไปหาแล้วบ่มีหยังหรอกแต่ยางมาสิแลบคือผมว่าแลบลิ้นเบิ่งแล้วก็แลบบ่มีปัญหามากมายหยัง
ค่ะ อ่า แต่ว่ามื้อนั้นก็ถามเพิ่นอยู่เด้ว่าคันนั้นเลขสิออกตัวใดโคดเป็นตัวเลขให้ได้เพิ่นก็โคดอยู่เด้ล่ะปู่
เพิ่นก็ เวลาผม มื้อนี้วันพระเนาะ
ค่ะ
คันบอกว่ามื้อแลงเฮาก็เอา อาสนะไปปูไว้นะปูไว้ปูมื้อนี้
ค่ะ
ปูตอนแรกก็ได้
ค่ะ
ตอนประมาณจัก 4-5 โมง
ค่ะ
หรือว่าเร็วกว่าก็ได้เพราะว่ามื้อนั้นประมาณจักเที่ยงก็ได้ไปปูไว้ปูเรียบร้อย
อืม ค่ะ
แล้วก็มื้อเช้ามากะ พุ่นแหละมื้อเช้ามื้อเช้าเด้เบิดคืนมื้อ15ค่ำนั่นแหละตื่น
เบิด 15ค่ำค่อยเก็บอาสนะว่าซั่น
มื้อนี้เนี่ย มื้อนี้ประมาณ14ค่ำ14ค่ำก็ เฮาก็ปูไว้ละตอนแลงจัก3โมงเฮาบ่ว่างเฮาปูไว้ละ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นมามัน15ค่ำเบิดมื้อ ตื่นมื้อเช้าพุ่นแหละประมาณจัก7-8โมงจังเก็บมาเก็บไว้เก่าแบบนี้คือรู้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็สิไปเล่นน้ำอยู่ประมาณจัก14
ค่ะ
15คือ7-8ค่ำมื้อใดผมก็สิไปเล่นน้ำบ่เคยขาดหรอก สิไปย่างเลาะมึงอยู่
ค่ะ อืม
มันก็ย่างเลาะมึงเจ้าอยู่มื้อนั้น
นั่นล่ะปู่
7-8มื้อเนี่ย
อ่า
ประมาณนี้แหละจำบ่ได้
อันใดดีๆก็ส่งเข้าไปในกระแส ให้ในตัวปู่
มันบ่ถึง
ว่าถึง
มันบ่ถึงรับบ่ได้
รับอะไรบ่
มันบ่ถึงกัน คลื่นคนละคลื่นเดี๋ยวนี้มันฮอด 4 5G เจ้ามัน 2G มัน
โอ้มันก็เลยประสานกันบ่ได้
มันบ่ถึงกัน
โอ้เดี๋ยวข้าน้อยสิฟ้าวให้มันได้5กีดอกเจ้าค่ะ
โอเค
ตอนนี้มัน2กีอยู่
ไปเมสซี่เห็นเด้
คือกับเจ้า
เอาเมสซี่
ปู่
เดี๋ยวนี้มัน 3G
ก็ได้ตัว เมสซี่ได้จักกี่
3 G 3 3G ของข่อยโทรศัพท์เจ้ามัน
เมสซี่จักกี่
6 5G ละของข่อยมัน
ค่ะ
3G
โอ้
มันเอาของมันใส่กันบ่ได้มันบ่เข้ากัน
โอ้มันก็บ่ได้
มันบ่ชนกันมันบ่ชนกัน
มันก็เลยยังก็ของพ่อจักกี่ก็ ของ
สมมุติว่าเฮาเจ้า3ข่อย5เขา6 มันอยากลงบ่ได้นะมัน
เออ เอ อ
บ่ประสานกันมันกันแต่ก็อย่างอื่นได้อยู่
ของพ่อนี่ 3 กี ของปู่5กับ6เนาะ
มันคนละอย่างเขาเปรียบเทียบนะความที่คือพระแต่ละองค์พอๆกันมันสิประสานกันเลยปุ๊บ
ค่ะเปรียบเทียบ อ่ามัน
โอเค บ่ต้องคื
สิ spark เลยมันบ่ปู่
อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นบ่มีโทรศัพท์
ค่ะ
มื้ออื่นเด้อเขาน่าสิไปหาเด้อนั่งถ่าละ
ค่ะ ค่ะ
เอามาพอดีนะ
ค่ะ
คือจังผู้คนรักคนใหญ่คนอยู่แถวอุบลมาอาจารย์มาพอดีนั่งถ่าอยู่เสื้อเกียร์ บ่เป็นหยังหรอกเขาเฮา มีธุระปะปังอยู่เลยมามื้อนี้
อ๋อ ตั้งมาหาค่ะตั้งมาหาตั้งมาเยี่ยมแม่ชีก็เป็นห่วงว่าปู่บ่สบายก็เลย
บ่เป็นหยังธรรมดาเดี๋ยวก็บ่ละ วาระมันถึงฮอด ฮอด66 67 68ปี
ค่ะ
ก็มันถึงเวลามันเลย
ค่ะ
พอดีตรงเปี้ยเลย
ค่ะ
แล้วก็มันก็แล้วไป
ค่ะ
อีกเดือน ปีใหม่ก็แล้ว
ค่ะ
51 58มาตรงๆก็แล้วละแล้วไป พอดีเหมาะ มันก็บ่เกิน เดือนก็หายเป็นวาระของเราอยู่ก็ฮู้อยู่ ว่ามันเป็นหยังก็ค่อยทดๆไปก็แล้ว เกิดมาบ่เคยเป็นหยัง
อืมเพิ่งสิมาปีนี้แม่นบ่ค่ะปู่
ปีนี้แหละ
ค่ะ
แต่เกิดมาเลยบ่เคยเข้าโรงพยาบาลบ่เคยหยัง
ค่ะ
นั่นจึงว่าสงสารบ่คือมีปีผม
ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้แค่นิดเดียวมันเหลืออยู่นิดเดียว
ค่ะ อ๋อ
ฮู้อยู่มันเป็นหยังเนื่องจากหยังฮู้อยู่
ค่ะอ๋อ
กับบ่เป็นหยังแต่ยอมรับกันไปคอยดูแลกันไปเขาก็ดูแลก็คอยออกคอยออกคือเฮานิดๆหน่อยๆนะประมาณนี้
ค่ะ
มันเขาว่าเอา
อืม
จ้ะ
อ๋อแต่นั้นปู่เดี๋ยวรอพ่อจำน่ะแนะนำหน่อยเด้อค่ะปู่ค่ะผู้ใดพอสิเว้า
ก็ค่อยๆเอาก็ได้
ค่ะเนาะ
ในบ่มีความ ในเฮาร้อยดอกแค่20% ขึ้นมาเนี่ยหาผม
ค่ะ
บอก
ค่ะตั้งมาหาปู่นี่แหละก็สิมา เรื่องเขาเจ้ามาบนมาบานเรื่องบั้งไฟแหน่แล้วก็เรื่องเรือโบราณแหน่แม่ตะเคียนแหน่จังซี้น่ะค่ะปู่พอจะคร่าวๆพอจะรู้จักหน่อยพอลูกหลาน
ไปหา
รุ่นใหม่ใหญ่รุ่นพอได้รู้จังซี้น่ะค่ะ
นั่นได้อยู่ โอ้คักกันนะแม่ตะเคียนนั่นมันบ่ธรรมดาเลยแม่ตะเคียน
ค่ะ ซั่นล่ะเนาะปู่เนาะ
สุดยอดเลย
ค่ะ
นะ
สาธุค่ะปู่สาธุ
บ่นึกว่าสิมาหาเนาะผมฮู้อยู่สิมาหา คิดว่า
<laughs>
บ่ลีก็บ่เห็นผมนะ
ค่ะแสดงว่าบุญหลายสายยาวเนาะปู่เนาะ
มื้อนี้ตามปกติผมไปเด้
ค่ะ
ผมไปคนละ
ค่ะ
เน้นผมขึ้นไปนอน
ค่ะ